หากผู้สูงอายุที่อยู่ทางบ้านนะครับ มีอาการเดินช้า เดินเซ ซอยเท้าถี่ๆ ทรงตัวไม่อยู่ หกล้มบ่อยๆ เป็นสัญญาณเตือนของภาวะผิดปกติทางสมอง ที่เกิดจากภาวะน้ำคั่งในโพรงสมอง วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันครับ
ซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากพันโทนายแพทย์ผดุงชาญนิวัฒน์ภูมินทร์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมประสาทโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ
และตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอแอ้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมอแอ้ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อภาวะน้ำคั่งในโพรงสมองเนี่ยเราไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับน้องโบตัน
อืม
จะต้องเรียนถามคุณหมอแล้วนะครับว่ามันเป็นโรคแบบไหนยังไงอาการเป็นยังไงอะครับคุณหมอ
อ๋อ ก็ก่อนก่อนอื่นก็ขอแนะนำในเรื่องของปกติแล้วเนี่ยในกะโหลกของเราเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยเนื้อสมองนะครับแล้วก็น้ำแล้วก็ระบบหลอดเลือด
ครับ
ทีนี้ไอ้ไอ้น้ำในในสมองเนี่ยมันปกติมันจะอยู่ในโพรงสมองทำหน้าที่
อืม
ครับ
เป็นตัวรองรับแรงกระแทกคล้ายๆเป็น buffer ไม่ให้สมองถูกกระทบกระเทือนไม่ให้
อืม
ครับ
เนื้อสมองซ้ำครับ
อืม
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ร่างกายเราปกติมันก็จะผลิตน้ำในโพรงสมองเนี่ยทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
อืม
แล้วก็ในธรรมชาติเนี่ยมันจะมีการระบายออกไป
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยการสร้างและก็การระบายเนี่ยมันสมดุล มันก็จะไม่มีปัญหาครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันสร้างเยอะเกินไป หรือว่ามันระบายน้อยเกินไปเนี่ยมันก็จะเกิดภาวะน้ำเกินหรือน้ำคั่งในโพรงสมองเกิดขึ้นได้ครับ
ครับ
อื
ใช่ครับ
มทีนี้คือโดยชีวิตประจำวันเราปกติเนาะ ก็อาจจะอยู่ในภาวะสมดุล
ครับ
แต่ทีนี้บางคนอาจจะเกิดไม่
ใช่ครับ
ภาวะไม่สมดุลขึ้นมามันเกิดจากสาเหตุอะไรอะคะ
ครับ ก็เอ่อก็อาจจะมีในเรื่องของการที่มันสร้างเยอะขึ้น
ครับ
ตั้งแต่เด็ก เช่นมันมีเนื้องอกบางอย่างในโพรงสมองที่ทำให้เกิดการสร้างน้ำเยอะขึ้น หรือว่าถ้าเป็นในเด็กก็อาจจะมีเรื่องของการอุดกั้นทางเดินของน้ำในสมอง เช่นมีลักษณะการเจริญเติบโตของสมองผิดปกติที่ไปอุดนะครับ หรือว่าเป็นผลตามหลังจากอุบัติเหตุบางอย่าง เคยมีการติดเชื้อบางอย่างที่ทำให้เกิดผังผืดในระบบการไหลเวียนของน้ำในโพรงสมอง พวกนี้ก็จะเกิดภาวะน้ำคั่งได้ แล้วก็มันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ได้มีสาเหตุโดยตรง
อืม
แต่ว่าเป็นจากความเสื่อมของของตัวสมองเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าอายุเยอะขึ้น อายุเยอะขึ้นสมองแย่ลง ระบบการไหลเวียนของน้ำในสมองเนี่ยมันแย่ลงนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดการเสียสมดุลเกิดขึ้น เลยเกิดภาวะน้ำคั่งในโพรงสมอง ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมแล้วก็พบเยอะในคนสูงอายุครับผม
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าเกิดได้ทุกวัย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า มันสามารถเป็น เกิดได้ตั้งแต่ในครรภ์เลยไหมคะ แบบว่าทารกในครรภ์เกิดการแบบว่า เอ่อ เจริญของเซลล์ผิดปกติ แล้วก็ทำให้ภาวะน้ำคั่งในสมอง
เป็นได้ครับเป็นได้ครับ พวกนี้ก็ในระหว่างการตั้งครรภ์บางทีเราก็จะเจอว่าเด็กมีน้ำคั่งในโพรงสมองจากการอัลตราซาวด์ตั้งแต่ระหว่างการตั้งครรภ์หรือว่าเกิดมาก็จะมีทารกที่มีลักษณะที่ศีรษะโตเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ เกิดได้ครับผม
ค่ะอ
ก็สืรุปง่ายๆก็คือว่ามันจะแบ่งสาเหตุการเกิดเป็นการเกิดจากการที่มันมีสาเหตุชัดเจนไม่ว่าจะเป็นจากความผิดปกติแต่กำเนิด
ม
หรือว่าอุบัติเหตุ หรือว่าการติดเชื้อนะครับ หรือเคยมีเลือดออกในสมองอะไรพวกนี้นะครับ หรือมีก้อนเนื้องอกอะไรที่มันไปทับ อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นประเภทที่เอ่อเป็นจากความเสื่อม
ค่ะ
นะแต่พบในคนสูงอายุพวกนี้นะครับอันนี้จะไม่มีสาเหตุชัดเจนก็คือโดยธรรมชาติพอเสื่อมมันก็มีการไหลเวียนผิดปกติก็เลยเกิดภาวะน้ำคั่งในสมองขึ้นมา
ครับ เห็นบอกว่ามีแบบว่าคิดเป็นคิดเป็นร้อยละหนึ่ง
อืม
เอ่อในร้อยละหนึ่งในผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปใช่ไหมครับ
เอ่อ
ที่บอกเป็นสถิติแบบนี้
ไม่เยอะมาก เยอะมากค่ะไม่เยอะมาก
ใช่ครับ เอ่อในการที่ไม่เยอะเนี่ยเพราะว่าเราผมว่าเราเป็นการตรวจไม่ค่อยเจอนะครับแต่ถ้า
อืม
อ๋อ
ระยะหลังๆเนี่ยโดยเฉพาะในสิบปีหลังเนี่ยนะครับ การตรวจความรู้ของประชาชนเนี่ยดีขึ้น
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเราจะคิดว่าเป็นความเสื่อมเป็นสมองเสื่อมของคนสูงอายุนะครับในกลุ่มที่เป็นภาวะน้ำเกินในโพรงสมองที่เกิดจากความเสื่อมนะครับ
อืมๆ
ครับ
เอ่อหรือว่าเราอาจจะคิดว่าเป็นเราคงคงเคยได้ยินคำว่าอัลไซเมอร์หรือสมองเสื่อมอะไรพวกนี้ครับซึ่งอัลไซเมอร์เนี่ยก็จะเป็นสมองเสื่อมที่เกิดในคนสักอายุห้าสิบขึ้นไปก็คืออาการจะเร็วหน่อยแต่ว่าภาวะสมองเสื่อมในคนชราหรือคนสูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดจากภาวะน้ำคั่งในโพรงสมอง
อืม
ใช่ครับ
แล้วอาการล่ะครับคุณหมออาการมันจะเกิดกับผู้สูงอายุหรือคนที่เป็นโรคนี้ยังไงอะครับ
แน่นอนล่ะครับมันเป็นโรคความเสื่อมความชรา
ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยผมว่าประชากรทุกคนเนี่ยมันน่าจะมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
น่าจะต้องมีโรคนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่เราน่าจะมีโรคนี้เพียงแต่ว่าในอดีตเนี่ยมันไม่เจอเพราะว่าวิทยาการในการตรวจเนี่ยมันมันแล้วก็การรับรู้ของคนเนี่ยมันมันมันไม่รู้มันคิดว่าเป็นเรื่องการชราตามปกติแต่จริงๆแล้วก็จะเป็นโรคนี้กันเยอะครับผม
อืม มันมันน้อยนะครับอืม ครับ
อืม อาการมันแสดงออกยังไงอะคะคุณหมอ
อาการก็อันที่หนึ่งก็คือโอเคอาการก็จะเป็นอาการเสื่อมของสมอง
อืม
ความจำระยะสั้นเนี่ยจะไม่ดีนะครับก็คือเช่นตอนเช้ากินอะไรไปเนี่ยจะจำไม่ได้นะครับ
อืม
นะแต่ความจำระยะยาวยังดีอยู่เกิดที่ไหนชื่ออะไรอย่างเงี้ยอาจจะพอจำได้อยู่ในระยะแรกอาการที่สองก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวครับผมนะการเคลื่อนไหวเขาก็จะเคลื่อนไหวช้าลงมีลักษณะก้าวขาช้าลงจะซอยเท้าถี่ๆเดินไม่มั่นคงกลุ่มอาการที่สามก็คือจะเป็นเรื่องของการปัสสาวะนะครับคนที่มีภาวะน้ำคั่งในโพรงสมองก็จะมีปัญหาเรื่องปัสสาวะบ่อยปัสสาวะไม่ทันปัสสาวะเล็ดได้นะครับสุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นเยอะก็จะมีปัญหาเรื่องการทรงตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อไม่สามารถลุกนั่งได้ตามปกตินั่งแล้วเซหรือว่าทานอาหารแล้วสำลักบ่อย
ค่ะ
นะครับพวกนี้ก็เป็นอาการเสียอาการหลักๆครับผม
อา แสดงว่าอาการคล้าย ๆ กับโรคสมองทางด้านอื่น ๆ ทีนี้อาจจะแยกยากนิดหนึ่งใช่ไหมคะ?
ใช่เลยครับเพราะว่าอาการเนี่ยใกล้กับสมองเสื่อมจากอัลไซเมอร์
ใกล้ๆสมองอืม
อืม
ได้
ครับ
ค่ะ
หรือว่าถ้าปัสสาวะผิดปกติในผู้ชายบางทีก็อาจจะคิดว่าเป็นต่อมลูกหมากโต หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของการเดินผิดปกติก้าวขาไม่ออกบางทีก็อาจจะเป็นพาร์กินสัน
อ๋อ
มันก็ทำให้แยกจากภาวะอื่นๆทางสมองได้ได้ยากเหมือนกันใช่ครับ
โอ้โฮแยกแยกได้ยากเหมือนกันนะครับเออ
ใช่ครับ
ค่ะแต่ทีนี้ทีนี้พอเราเป็นอาการแบบนี้ปุ๊บอะเราก็คือต้องไปตรวจขั้นแรกก่อนถูกไหมคะว่าหาสาเหตุว่าเราเป็นโรคอะไรกันแน่
ใช่ครับมันก็จะมีการตรวจตั้งแต่มีอาการกับไม่มีอาการนะครับโอเคละถ้ามันมีอาการแล้วเรามีการอาการสี่อย่างที่ผมบอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมองเสื่อมเดินลำบากหรือว่าปัสสาวะบ่อยการทรงตัวไม่ดีเนี่ยพวกนี้เนี่ยเราคงไปพบหมอตรวจอยู่แล้วนะครับอาการระยะแรกก็จะเป็นเดินลำบากมากกว่าก้าวขาไม่ออกแต่อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการตรวจก่อนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นโรคความชรา
ค่ะๆ อืม
นะครับ สถิติก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันอายุเกินหกสิบเนี่ยเราควรจะตรวจสมองสักทีหนึ่งเช็คภาพทางสมองนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่าทำ ซี ที สแกนสมองหรือว่ามีภาวะนี้หรือเปล่านะครับผม
ค่ะ ค่ะสมมุติว่าตรวจเจอแล้วว่าเออเป็นภาวะน้ำคั่งในสมองรักษายังไงคะรักษาทันใช่ไหมคะ
โรคนี้เนี่ยสำคัญเลยว่าต้องต้องตรวจให้เร็วนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปตรวจเจอตอนอายุ
ครับ
เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ย
อืมๆ
อาจจะรักษาไม่ได้
ครับ
นะครับ
อืมๆ
การรักษาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของการ เอ่อเขาเรียกการดูแลปัจจัยเสี่ยงให้มันลดลง
อืมครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่าการรับประทานอาหารที่ดีแล้วก็ป้องกันปัญหาที่เกิดจาก อาการที่ผิดปกติเช่นป้องกันการหกล้มป้องกันการสำลักอาหารสุดท้ายการรักษาโดยตรงก็จะเป็นเรื่องของการ
ครับ
ผ่าตัดฝังฝังสายระบายน้ำในโพรง
ผ่าตัด
อ
สมองครับ
อย่างที่เรียนถามคุณหมอไปนะครับเพราะว่าเคยมีมีแบบว่าเพื่อนเคยจะเรียกว่าเป็นรุ่นพี่แล้วกันนะครับเพราะว่ามีการฝังสายไว้ที่ข้างหูแล้วก็อยากจะเรียนถามว่าการรักษาแบบเนี้ยอยากให้คุณหมออธิบายว่ามันมันมีวิวัฒวิวัฒนาการยังไงอะครับ
ืม
ของการรักษา
อ๋อ ครับก็ถ้าถ้าเป็นน้ำคั่งในโพรงสมองเนี่ยก็คือหลักการรักษาก็คือว่าเราระบายน้ำออกนะครับในกรณีที่เป็นน้ำคั่งในสมองจากจากพูดง่ายๆจากการชราเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีการรักษาด้วยกัน สองแบบก็คือว่าการใส่สายระบายน้ำจากสมองโดยตรง
สมองครับ
แล้วก็ต่อสายลงช่องท้องนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือใส่สายจากบริเวณช่องไขสันหลังแล้วก็มาต่อลงท้องนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า
ครับ อืม
ลักษณะคนไข้เหมาะกับแบบไหนบางคนอาจจะมีปัญหาที่สมองเยอะทำให้ ไม่สามารถเจาะรูโดยต่อท่อโดยตรงจากสมองได้ก็ต้องมาทำที่บริเวณช่องไขสันหลัง
อื
ครับอืมแล้วแล้วมันมี
นะครับ
ม
ผลข้างเคียงไหมคุณหมอเพราะว่าเห็นเขาใส่ก็แบบนานเป็นปีเหมือนกันนะครับ
อืมๆ
แล้วคือแบบว่าพอหลังจากใส่แล้วเนี่ยเราต้องเอาออกไหมครับเพราะระบายออกแล้ว
ก็สายมันเป็นแน่นอนละครับวัสดุวัสดุทางการแพทย์นี่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมมันมีอายุการใช้งานของมันแต่โดยอายุการใช้งานเนี่ยถ้าเกิดว่าดูแลดีๆเนี่ยอยู่ได้เป็นมากกว่าสิบปี
อาครับ
นะครับแล้วก็ อุปกรณ์ที่เราฝังเนี่ยมันจะฝังอยู่ใต้ผิวหนังหมดเป็นการผ่าตัด ผ่าตัดที่ค่อนข้างปลอดภัย เพราะว่าแค่เจาะ เจาะสมองรูเดียวนะครับ แม้จะเป็นการผ่าตัดใหญ่แหละ แล้วก็ทำในคนสูงอายุ แต่ถ้าเรามีการเตรียมการดีๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างปลอดภัยครับ เทคโนโลยีที่ช่วยในระยะหลังเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ในเรื่องของเอ่อเครื่องมือที่มีระบบกลไกซับซ้อนมากขึ้น มีวาล์วเปิดปิดควบคุมระดับแรงดันน้ำว่าเราอยากให้มันไหลเยอะไหลน้อย
อืม <chuckles> อ้อ
มีตัวเครื่องมือที่เคลือบสารป้องกันการติดเชื้อ ไม่ให้มีการติดเชื้อระหว่างผ่าตัด
ครับ
รวมถึงระหว่างการผ่าตัดบางทีก็ถ้าเกิดโพรงสมองมัน มีปัญหาเช่นมันอาจจะ ผ่าตัดใส่สายเข้าไปในโพรงสมองยากก็จะมีเครื่องมือช่วยนำวิถีในการที่เราจะใส่สายเข้าไปในโพรงสมองนะครับก็ค่อนข้างปลอดภัย
อันนี้คือเป็น เป็นผ่าตัดแบบ เขาเรียกเป็นผ่าตัดแบบปิดใช่ไหมครับ คือไม่ได้แบบ ผ เปิดใช่ไหมครับ?
เป็นแค่เจาะรูรูใช่ครับมีเจาะรูที่สมองรูหนึ่งแล้วก็ที่ท้องรูหนึ่งครับผมแต่ต้องต้องดมยาสลบ
เจาะรู ครับ ครับ อ๋อครับอืม
ครับผม ใช่ครับ
คือรักษานานไหมคะกว่าจะหายหรือว่ามีหลายปัจจัยอะคะ
ก็เอ่ออย่างที่ผมบอกนะครับว่าปัจจัยเสี่ยงเนี่ยเราก็ต้องควบคุมด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อืมๆ
เราก็ต้องเช็คก่อนปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคน้ำคั่งในโพรงสมองในคนสูงอายุมากขึ้นอีกเนี่ยนอกจากความเสื่อมตามธรรมชาติก็จะมีในเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองถ้ามีโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือเคยมีประวัติ
ครับ
หัวกระแทกบ่อยๆพวกนี้เนื้อสมองมันจะลดลงเร็วน้ำมันจะคั่งในสมองเยอะขึ้นหรือว่าเคยมีติดเชื้อในสมองพวกนี้ครับก็จะทำให้เกิดน้ำคั่งในสมองเยอะขึ้นพวกนี้เราก็ต้องแก้ด้วยอาจจะกินอาหารที่มีประโยชน์มีการออกกำลังกายป้องกันศีรษะกระทบกระเทือน
อืม
รวมถึงก็มีการที่จะต้องตรวจเช็คร่างกายเป็นประจำนะครับ
อื
นะครับ
มค่ะทีนี้การดูแลผู้ป่วยดูแลยากไหมคะสำหรับคนที่มีภาวะน้ำคั่งในสมอง
ถ้าเรามีคน เรามีคนป่วยที่อยู่ในบ้านเราอะนะครับ
ก็ ส่วนใหญ่ ก็ต้อง สามารถที่จะเช็คอาการแล้วก็พาเขามาพบแพทย์
อืม
ถ้าสงสัยว่ามีปัญหาเรื่องน้ำคั่งในโพรงสมองพบแพทย์ได้เร็วรักษาได้เร็ว เวลาเราดูแลต่อเนี่ย เราก็จะเอ่อเขาเรียกว่าเนื่องจากมันเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวผิดปกติคนไข้อาจจะเสี่ยงหกล้มเมื่อได้รับการรักษาเนี่ยการเดินก็ดีขึ้นการหกล้มก็จะน้อยลง นะครับหรือว่าถ้าคนไข้มีเรื่องของทรงตัวไม่ดีในคนสูงอายุกินอาหารแล้วสำลักบ่อยเสี่ยงต่อปอดติดเชื้ออักเสบบ่อยๆเนี่ยพอเรารักษาไปเนี่ยเรื่องการกินการกลืนอะไรเนี่ยก็จะดีขึ้นความเสี่ยงต่อการสำลักนี่ก็จะลดลง
อืม
การดูแลก็ คงดูแลเหมือนผู้สูงอายุปกตินะครับระวังเรื่องการหกล้มกินอาหารระวังสำลักแล้วก็
ครับ
ก็ส่วนเครื่องมือเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของหมอแล้วเพราะว่าเราไม่เห็นมันฝังอยู่เข้าไปข้างในแล้วนะครับ
อา ครับ อา แล้วโรค โรคที่แบบว่าแบบมันจะมีแบบ เขาเรียกอะไรนะ เพราะเมื่อเป็นโรคนี้แล้วอะ คือ ภ ภาวะของน้ำคั่งในสมอง โพรงสมองเนี่ย มันจะมีโรคอื่นที่แบบว่ามันเชื่อมโยงกันไหมครับ พอเป็นโรคนี้มันต้อง เป็นโรคอื่นต่อโรคแทรกซ้อนต่อที่ที่แบบจะเป็นเขาเรียกคู่กับโรคนี้มาครับ
โรคแทรกซ้อน
อ๋อเป็นเป็นได้ครับบางคนเนี่ยเอ่ออาจจะไม่ได้มีอาการน้ำคั่งในโพรงสมองอย่างเดียว
ครับ ครับ
ในผู้สูงสูงอายุหลายๆรายนะครับบางทีก็มักพบร่วมกับโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์
อืม
หรือว่าอาจจะมีโรคหลอดเลือดสมองอื่นๆที่มันเขาเป็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเช่นสมองขาดเลือดหรือว่าเส้นเลือดตีบหรือเส้นเลือดโป่งพองที่ยังไม่แตกอันนี้อาจจะพบได้คือเป็นกลุ่มโรคที่อยู่ในคนสูงอายุนะครับอาจจะเป็นได้ก็ต้องดูแลควบคู่ไปด้วยนะครับหรือว่าเอ่ออาจจะมีเรื่องของเขาเรียกสมองฝ่อที่เกิดจากสาเหตุอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้ครับ
ครับครับ
ค่ะ เมื่อกี้ย้อนไปที่คุณหมอบอกว่า อ่า สาเหตุที่เกิดขึ้นในผู้สูงอายุอะนะคะ สำหรับภาวะน้ำคั่งในสมองเนี่ย เกิดจากการเสื่อมเนาะของร่างกาย
ใช่ครับ
ทีนี้เราสามารถป้องกันได้ไหมคะ ไม่ให้เกิดแบบความเสื่อม แล้วพาไปสู่ภาวะน้ำคั่งในสมองอะค่ะ
นะครับเอ่อปัจจัยเรื่องอายุนี่เราคงห้ามไม่ได้ใช่ไหมครับใช่ไหมครับคุณโบตันคุณคุณป๊อปก็เราก็เรื่องของการกระแทกที่ศีรษะเนี่ยเราต้องระวังนะครับตั้งแต่ช่วงช่วงแรกๆของชีวิตเลยตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ยถ้าเรามีการกระแทกบ่อยๆเนี่ยสมองมันจะฝ่อเซลล์สมองตายแล้วมันจะฝ่อเร็วขึ้นน้ำมันจะคั่งในสมองเยอะขึ้นนะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเอ่อดูแลเรื่องปัจจัยเสี่ยงเกี่ยวกับโรคสมองขาดเลือดอย่าให้อย่าให้มีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความดันเบาหวานไขมันพวกนี้เราต้องคุมให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ
ใช่ครับ ครับ อืม ครับอืม ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของเกี่ยวเรื่องของอาหารเนาะแล้วก็เรื่องของพวกเอ่อเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์การสูบบุหรี่ด้วยใช่ไหมครับ
ก็จะช่วยได้ ใช่ครับ สูบบุหรี่แอลกอฮอล์เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันครับเพราะว่าจะทำให้เซลล์สมองมีการเสื่อมเร็วตายเร็วใช่ครับก็ต้องก็ต้องหลีกเลี่ยงในส่วนนั้นด้วย
ครับ ระมัดระวังเนาะแล้วก็หลีก
ค่ะ
ครับ
เลี่ยงนะครับ
ใช่ค่ะ อาสุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องโรคนี้หน่อยค่ะ
ครับ ก็โรคน้ำคั่งในสมองเนี่ยในผู้สูงอายุนะครับปัจจุบันก็เจอเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากเราว่าว่าเรามีการที่รับรู้เรื่องของอาการของโรคเราก็จะพาผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยมาพบแพทย์ได้ได้เร็วขึ้น
ครับ
อืม
เราควรที่จะดูครอบครัวเรานะครับว่ามีเรื่องของภาวะนี้หรือว่าสงสัยภาวะนี้หรือเปล่าถ้าพบแพทย์เร็วเราสามารถที่จะรักษาได้เร็วและทำให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุที่บ้านเราเนี่ยสามารถที่จะดีขึ้นได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเริ่มรักษาช้าอายุเขา เจ็ดสิบแปดสิบ ไปแล้วเนี่ยรักษาเนี่ยอาจจะผ่าตัดรักษายากหรือว่าอาจจะทำให้อาการเป็นเยอะแล้วและไม่สามารถที่จะทำให้อาการกลับมาดีขึ้นได้ครับ
อืม ค่ะก็สำหรับภาวะน้ำคั่งในสมองนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมก็เกิดได้ในทุกๆวัย เด็กก็เกิดได้นะคะ แต่สำหรับของผู้สูงอายุเนี่ยก็เกิดจากความเสื่อมของร่างกายนะคะ ยังไงก็ป้องกันดูแลได้ตามที่คุณหมอบอกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นขึ้นมาก็รีบรักษานะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอแอ้ที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับคุณหมอครับ
ครับขอบคุณครับ
<laughs>
ภาวะน้ำคั่งในโพรงสมอง เป็นภาวะที่น้ำหล่อเลี้ยงในสมองและไขสันหลังในโพรงสมองมากเกินไป ทำให้เกิดการขยายของโพรงน้ำจนไปกดเบียดเนื้อสมองบริเวณรอบๆ เป็นเหตุให้เกิดการทำงานของสมองผิดปกติ พัฒนาการของร่างกาย และสติปัญญาบกพร่อง ภาวะนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกวัย แต่จะพบมากในผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยจะทำให้เกิดอาการคล้ายความจำเสื่อม พูดจาสับสน พูดเป็นประโยค หรือไม่ได้ใจความ ร่วมกับมีปัญหาเรื่องการเดิน ทำให้เดินเซ ทรงตัวไม่อยู่ รวมทั้งกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ทั้งนี้เพราะโพรงสมองเป็นอวัยวะสำคัญ เพราะมีหน้าที่ลำเลียงสารอาหารไปเลี้ยงสมอง และขับของเสียออกจากสมองออกไป อีกทั้งยังสามารถช่วยลดแรงกระแทกของสมอง เมื่อมีการกระแทกบริเวณศีรษะ ดังนั้น เมื่อเกิดภาวะโพรงสมองคั่งน้ำขึ้น จึงมีความเสี่ยงที่ทำให้สมองเสื่อม โดยอัตราการเกิดโรคนี้จะพบผู้ป่วย หนึ่งถึงห้า ใน หนึ่งแสน ราย โดยมีสาเหตุมาจาก หนึ่ง โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ สอง เนื้องอกในสมอง สาม เลือดออกในสมอง สี่ ลิ่มเลือดอุดตันในสมอง ห้า การบาดเจ็บทางสมอง เช่น การเกิดอุบัติเหตุกระแทกบริเวณศีรษะ จนสมองได้รับการกระทบกระเทือน หก ลักษณะทางกายภาพของทางน้ำไหลผ่านในโพรงสมองตีบแคบ เจ็ด เกิดการติดเชื้อในสมอง โดยแนวทางการป้องกันภาวะน้ำคั่งในโพรงสมองคือ ป้องกันอุบัติเหตุที่ส่งผลต่อการกระทบกระเทือนของสมอง เช่น ใส่หมวกนิรภัยที่ได้มาตรฐาน เวลาโดยสารด้วยรถจักรยานยนต์ เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อต่างๆ ตามอายุ เพศ หรือคำแนะนำของแพทย์ รวมถึงควบคุมโรคต่างๆ ที่มีความเสี่ยงในการเกิดภาวะโพรงสมองคั่งน้ำ เช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจ เป็นต้น อย่างไรก็ตาม ภาวะคั่งน้ำในโพรงสมองนั้นสามารถรักษาได้ แต่ต้องอาศัยคนใกล้ตัว หมั่นสังเกตอาการของผู้ป่วย หากพบมีอาการให้รีบพาปรึกษาแพทย์ เพื่อเข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงที
มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี